ทางการสหรัฐนะคะได้ประกาศปรับเพิ่มอัตราภาษีสินค้านำเข้าจากจีนขึ้นอีก ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในอีก สาม เดือนข้างหน้าค่ะ ตัวอย่างสินค้าที่จะต้องเผชิญอัตราภาษีใหม่ในปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยนะคะ ที่น่าสนใจก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ที่สหรัฐเองเนี่ยก็พึ่งพาการนำเข้าจากจีนมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในประเด็นนี้ค่ะ สหรัฐและจีนก็น่าจะสามารถบริหารจัดการผลกระทบที่จะเกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี้ยนะคะ สหรัฐได้มีการสนับสนุนให้นักลงทุนเนี่ยมาสร้างฐานห่วงโซ่การผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในประเทศขึ้นอย่างมาก แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็คงต้องใช้เวลา ในขณะที่จีนเองก็ได้ออกไปลงทุนในต่างประเทศเพื่อใช้ประเทศเหล่านั้นส่งออกไปสหรัฐแทน อย่างไรก็ตามค่ะ การนำเข้าสินค้าที่ถูกเก็บภาษีในรอบนี้ในภาพรวมแล้วคิดเป็นสัดส่วนเพียง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าสินค้าทั้งหมดจากจีน ดังนั้นผลกระทบต่อเงินเฟ้อของสหรัฐในปีนี้จึงเกิดอย่างจำกัดค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ